ครับสวัสดีครับ อันนี้กำลังเดินทางจากฝางนะครับมาถึง เอ่อเชียงดาว ตอนนี้กำลังแวะ แวะนี่นะครับ แวะซื้อของแป๊บหนึ่ง อันนี้ร้านประจำนะครับ ไข่ไก่มาต้องแวะ มันจะไม่ใช่แวะไหวนะแวะซื้อขนมโคกนะครับ อันนี้ร้านร้านในตำนาน ขนมโคกอร่อยนะวะเนาะ ครับ ประเดี๋ยวนี้เป็น
ขอครับผมนี่
สิบสองเตาแล้วครับว่า
ซิซิซิเต่าครับผม
สิบเตาแล้วเนาะครับ
ซิเต่าครับผม
จากเมื่อก่อนนี่สองเตา
ก่อนแปด
แปด
แปด
เอาก่อนหน้าเหมือนนะครับ
ครับผมแปดเต่า
กินตั้งมันน้อยแล้วผมอ่ะ
ครับ
เลี้ยงขนมครก
อ่า
เดี๋ยวแล้วก็เรียกครับ
ขนมครกสองเต๋า
ครับครับแล้วก็เรียกครับเนาะครับผมครับผม
เอาสองเตาแล้ว
ไปไข่เดือก่อนต้องขนมครก
อันนี้ขอสามถุงก่อน
ตามผม
อุตส่าห์เข้าเจ้าบอกกินนะว่ากินขนมโคกนี่นะ
ครับครับครับ
ลูกฝางไม่อายมาแล้วเนี่ย
ครับผม
เมื่อเป็นละอ่อนมันมีขนมโคกคือส้มดองลูกชิ้นปิ้งหนู
ตรงนี้เนาะไข่ต้มของเนาะ
เนาะ อ่า
ไข่ต้มข้าวสาลีของเนาะ
เอ๊ะอะเดี๋ยวเปลี่ยนมาหมดแล้วเนาะ
เปลี่ยนแล้วครับยกนั่นยกนั่นพริกบ้านเก่าก็มีแล้วเนาะ
อืม
พริกบ้านเก่าก็มีแล้ว
เนี่ย
เอามาหลายรุ่นไปเนาะรุ่นรุ่นอ้วนๆนั่นนะอ้วนๆน้ำพริกบ้านเก่าหมดละ
อืม แน่นะอันนี้พอ อ่าโอเค เนี่ย
เอาน้ำสามขันยังของควายอ้วนๆหมดละมีแล้วหมดละ
เนาะ นี่ใครไปไปมาก็ต้องได้แวะนะครับมด นี่ขนาดเป็นลูกฝาง อ้ายเป็นเป็นคน เวลาเดินทางเข้าเมืองคอง
เมืองคอง
เมืองคองอันนี้ได้ได้ตากล้องกิติมศักดิ์นะครับน้องไก่แฟนบอยนะครับ อ่าต้องบอกก่อน เดี๋ยวไข่นั่งหน้าผมหัวอ่าลองอ่าลองนี่เอาลองพอแฟนนะครับเนาะ ที่ทางขึ้น อ่าอันนี้เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกันไปเมืองคองนะครับ อ่า ตอนนี้เราก็มาถึงเมืองคองแล้วนะครับ มาถึงร้านน้องเนย โอ้ นี่ครับ สาวเมืองคอง สาวเมืองคองอย่างมาดักปิ้งเนี่ยครับเนี่ย โอ้ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมมีโปรแกรมตัดต่อ <laughs> เรื่องทางนี้ก่อน อ่าอันนี้ ทำใหม่แล้วนะครับมาเข้าแล้วน้องเนยยังไม่ได้ เดี๋ยวนี้ต่อเติมใหม่แล้ว โรยขึ้นแล้วโอ้มาจับ อ๋อนี่นะครับนี่ก็เป็นน้องคนที่ว่า โดนน้องงดวางยาปั่นปั่นจักรยานแบบ <laughs> มันก็ค่ะ <laughs> น้องเนยอยู่น้อง อ๋อกะโอ้มาพิพาทเติมเป็นยัง เนี่ยเนี่ย
อ่ะหนึ่งสองสามอ่ะ
ครับ อันนี้มาแล้วมาแล้ว
เนี่ยของแท้ละขวัญบริการ
นะครับ
วันนี้เอาสับตะไคร้
แล้วน้องเนยนี่พัฒนาแล้ว ตอนนี้มีกับข้าวด้วยครับ อ๋อให้น้องไปกินข้าวมันตันมดอ่ะเดี๋ยวให้มันกึ่งจะเหลือให้กินได้ก่อน
อ่ะอย่าไม่ได้ทันนี่กะ
เออ
อ่ะมันต้องได้ใจอ่ะ
ไอ้หิว น่ะกับข้าวนะครับ ต่อไป ทานเล่นก็มีนะครับเป็นไฟ ยำชุดหมูกระทะก็มีนะครับ
รู้เปล่าเจ๊มาเมืองคอนขับรถขาขับรถมาขาสั่นมา
อ่า ตอนนี้มีไก่ อันนี้มีกับแก้มด้วย นะครับ
ดู วันนี้ลุงฝันยัง
สวัสดีครับ
โอ้โหไฮโซมาก
อ่าแล้วฟ้าใสเหรอ
เนี่ยเดินอยู่แถวนี้อย่าให้มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้สี่คนนะว่า
เอ๊ะ
วันนี้อาจจะได้ subscribe สักสิบสักยี่สิบคนสามสิบคนเงี้ย
ค่ะ
ที่สั่งชาชาพี่อะชามะนาวอะลืมไปว่าไฟดับ มันต้องเปลี่ยนน้ำร้อนอะ
อ๋อแล้วชาพี่เหรอได้ก่อน ใช้น้ำหอมเหมือนกันกะ อ๋อ
ไม่ทันนะ
ขอบคุณละ โอ้
พี่แต่อย่าเป็นพรีเซนเตอร์ให้ลุงฝันด้วยลุงฝันเป็น ไอ้อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
ไปมาแล้ว
ยูทูบเบอร์อยู่ เดี๋ยวสี่คนอ่ะไปเดินโปรโมท
ได้อย่างมาพอนี่
เอาไปธรรมชาติเนอะ
ได้กี่ลูก ได้กี่ลูกครับ
ไม่ต้องบังเข็มไม่ต้องบัง
ไม่อย่าบอก
วันนี้เอาให้ได้สักห้าร้อย subscribe เนอะลุงฝันน่ะ
อันนี้ไม่ใช่สาววังคอง
นี่เหรอ
ร้านนี้มีแต่สาวๆนะครับมากิน นี่
ให้ลุงฝันเป็นเจ้าให้ลุงฝันหน่อย
หลาน
โปรโมทเมืองคอนโปรโมทเมืองคอนที่สามเมืองคอนสี่คนเนี่ย
โอ้
ตรงนี้เนาะ
ครับ
ก็จะเอามันเป็นอันใบจาก
กินข้าวมาถึงเมืองคอง ต้องสั่งกะเพราไข่ดาวนะครับ
เออ
ถ้าเป็นใบ
อร่อย
อยู่ไม่นานถ้าอย่างนี้มันอยู่นาน
นะอันนี้บรรยากาศ
มันก็ยังธรรมชาติอยู่
นะ
เอาสีลูกปืน
นะครับจากไปเก่าไว้อยู่
เป็นร้านกาแฟร้านแรกของเมืองคง
ร้านเลยนะ
อืมพักหนึ่ง
แต่เดี๋ยวเดียวข้างล่างมันไม่มันไม่ทำให้เป็นที่นั่ง
ครับ
ครับตอนนี้เราก็ เดินทางเที่ยวต่อนะครับ ต้องมานอนนี่คืน มันจะฟิน ถ้ามานอน
เจ็ดร้อยมึงอย่างนี้
น้อยขายเรือเนี่ยนะเจ็ดร้อย
ตาได้สุด
เออเดี๋ยวลุงขวัญเอาเรือลุงขวัญมาเอง สาวบาทนั่นน่ะ <laughs> เดี๋ยวก็มาถ่ายนี่อันนั้น บ้าน บ้านนาเราอยู่ตรงโซนนู้น นอนนู่น เนี่ยต้นนู้น ครับขอต้อนรับเข้าสู่บ้านพ่อรักโฮมสเตย์ คิดถึง จึงมาหานะครับ ตอนนี้พา พาเสียตุ้ยมาดู location ก่อน มามาถ่ายนี่มีจุดถ่ายอยู่แต่ว่า อ่าวิวสวยอยู่อ่า มานี่เด็กเด็ก เด็กป่าเด็กป่า <laughs> อ่านะครับ บ้านพ่อรัก
น้องไม่
โฮมสเตย์
กัด น้องน่ารักมาก
อืม สวัสดีครับ มัน มีคนงามอยู่กับครับ เอ้ยเอาเห็นในกระจกอยู่เดี๋ยวซูมในกระจกก็ได้ สะท้อนอยู่ อ่าร่างเขย่าผสมให้เข้ากันนะครับ <laughs> อาหารตัวในกระจกก้น <laughs> ฮะฮะ อ๋อ <laughs> หมดใจอันนี้ช่องเป็นน้อย ช่องน้อยอ่ะเดี๋ยวขอมาเที่ยวก่อนมาเด็กๆมา อันนี้อันนี้ปีนุชสวัสดีครับสวัสดีครับ เจ้าของโฮมสเตย์บ้านพ่อรัก อ่าขึ้นมาเลย กินข้าวละเนาะ
ยังค่ะ
โอ้ ไอ้กับประจวนแล้วเนอะเพราะไอ้กินมาแล้ว <laughs> ใช่กับจ้า
มีกล้องโกโปรตัวอย่าง
เนี่ยกำลังไปซื้อมาแต่ว่าเนี่ยไปบนซื้อเนี่ยกับคุณเนี่ย จะได้ลงทุนเนี่ย โอเคเฮียนะ เหล่าควานกันหน่อยคุณเนอะ นี่นะ <laughs> ได้อยู่
ถ่ายแล้วกะลุงพูนนะ
ฮะ
ลุงพูนนี่ถ่ายแล้วกะ
ใช่แล้ว
อ๋อต้องขอลุงพูน
<laughs> นี่ต้องเหล่าขวัญ
เสร็จแล้วขอลุงพูนไอ้ขวัญมาซื้อไอ้นั่นยาลุงพูนซื้อไอ้อย่างก็
น้ำ
ของดีไปฝาก
อืมน้ำที่ตัวมักอะน้ำน้ำมัก
ฝากแฟนลุงพูนแต่น่าจะกินอยู่ก้า
เออ
แฟนลุงพูนชื่อเหรอ
น้องเหมียว
น้องเหมียว
สายฮาอ่า
เออน้องเหมียวฝากน้องเหมียว
ที่จริงจะมาแล้วครับแต่ว่ามันติดไอ้อย่างภารกิจคนเข้าบัสบายเนาะ
อ๋อ
เดี๋ยวรอรอประมาณสักเดือนเนี้ยจะมาอยู่มั้ง
ต้องต้องเอาน้องเหมียวมาเนาะน้องเหมียว
แม่นน้องเหมียวให้มาอยู่ น้องเหมียวให้มาอยู่ อ่าถ่ายได้ลูกถ่ายได้ ห้องไฟว่างเนอะห้องปุ่นมันมีแขกจะไปเปิดไปเลยเนอะ ไปเปิดไปเลยเป็นสะดุ้งนะเปิดตรงเพ ห้องไฟว่างเนอะ นี่ถ้ามาช่องเจ้านะมันจะอากาศดี
มันเออแต่อันตอนมันซืนเนาะ
วิวดี ครับ
เจ็ดองศาพอแหมเจ็ดองศา
ฮะ เจ็ดองศาเลยเหรอ
แล้วแหมวัน
ฝนตกด้วยก่อน
ก่อนฝนตกอ่ะประมาณสิบเจ็ด
อ่า
แล้วพอสิบเจ็ดก็ฝนตกลงมาแล้วก็
อืม
กลายเป็นวันมันหนาวไปเลยอ่ะ
อืมอันนี้แสดงว่าตกแต่คืนแล้วเจ้ามานี่คือมันตกเลย
มาตกตกตั้งแต่คืนเนาะแล้วก็อากาศก็ดีเมื่อเช้าแต่ว่ามันไม่ค่อยหนาวค่ะแต่ว่าหมูว่าแหมวันสองวันถ้ามันหาอะฝนมันหยุดแล้วมันจะเย็นก่อน
นี่ก่อนแดดออกมา อืม อืม อืมอืม แต่นักนักไอ้เป็นห้องว่าแขกช่วงนี้ก็จะ
ยังมีอยู่ค่ะ
ซามีอยู่แต่ว่าไม่
มีแต่ว่ามันไม่เยอะ
อืมไม่เยอะ นะ
ภาษา
อืมซาซาหน่อยเพราะมันช่วงนี้ไงเดี๋ยวถ้าคนละครึ่งออกก็เริ่มหนักแล้ว
ของออกก็เหรอไม่ได้กะ
ออกแล้วมันได้น้อยก็เติมได้สามพันโล
แต่
<laughs> มันได้น้อยไปปออย่างวะเนาะถ้าเออถ้ามันได้นักแควนกะเอา
เดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวจะบอกเอาก่อนว่า
ว่า อ่า
คือ อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเนาะแม่เขาญาติเขาไปลงไปหาหมอ
อืม อืม
สตางค์นี่นะมีเลยดีก็ที่ลงทุนตัวไป คนละสามร้อย
อืมหมอ อ๋อ คนละสามร้อย
เออใจคนละครึ่งอะ
คนละครึ่งอ่ะ
ใจคนละสามร้อย
อ๋อ ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบแล้วหนอสามร้อยอันไม่กินเอาสแกนนะ
อันนี้กิน
แสดงว่า
อ๋อ
แสดงว่าใจหมดหมดอ่ะช่วงหน้าฮะน่ะใจหมดหมดเตือ
ไปเหลือ
อ๋อกำลังกำลังได้อ๋อมันได้น้อยอ่ะ
อันใหม่นี่ได้แล้ว เออแต่ว่าได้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 ประมาณกี่วันอาทิตย์หนึ่งเนาะลองถึงก็
แม่นแต่คนชนะจะได้สามพันนะ เออเราชนะเราชนะ
มีก็ ได้อยู่ปะ
แอปได้ครับได้สามพัน
อ๋อ
เราชนะครับเนี่ย ได้เอาเอาไอ้ปลดละ อืม
เกือบตาย
เกือบจ่ายเหมือน
ถ้ามีคนละเกินนี่มันมีกินละ
แก อันนี้ก็ถึงเขาไว้เอวได้จริงๆเขาก็ นี่นะแต่เขาไว้เอวมีให้ใจก็ใจ
เออแม่นเนาะเสียดายมันเนาะ
อืม จะได้มัน มันแค่นี้ นี่เสียดายแต่ไม่ถึงหล่องแพตอนนี้กับหล่องไม่ได้เนาะเพราะน้ำมันตื้นละ
โหมันล่องปุนกาล่องได้
ฮะมันคนละเส้นเหรอ
เดี๋ยววันหลังนะมานี่นะ
ปุ่นเส้นปุ่นเนาะ
แม่นวันหลังมานี่นะ
พวกสวย
ไอ้ขวัญก็ต้องไปล่องห่วงยางละ
อืม
เอาไปล่องแพดีกว่าวันนั้นนุไปม่อนไปตะปู
ที่ไปตัวไหนน่ะ
ล่องเลยล่องเลย
ไปโพสไปปุ่นอ่ะ
อืมมันมี
นึกว่าปลาข้าวหลามมันเนี่ยปลาข้าวหลาม
ปุ่นปุ่นมันจะพดแล้วปุ่นก็จะเอาเขาขึ้นตังขึ้นดอยมาบุ๊ว่าบุ๊ว่าไป
อืม
ม่อนอยู่
พ่อห่วงยางมันน้อยมันสั้นนี่ก่อน
แม่น
ที่มันสั้น
ยางมันมันบ่าอันนั้นมันม่วนนะมันน้อยประเดี๋ยวนะ
อืมตื่นเต้น
ตื่นเต้นกับก้นจำกว่าไม่
มันจะพูดถึงว่าห่วงยางอ่ะ
เออมันก็ตื่นเต้นอยู่ตื่นเต้นตอนก้นตุ้มไปหินเนี่ย <laughs> แต่น้ำหมดแล้ว
มัน อืม อันอย่างว่าอย่างว่านะอ่า
ไอ้ขวัญน่าจะติดนะ
ห่วงยาง
เออน่าจะติดโคนหิน
อ๋อธรรมดากะ ก้นมันจะลอมได้ก่อนตอนนั้นน่ะผมมันจะเต็มก้นน่ะ
ก้นลอมได้แต่มันจะไหลก็แต่อัน
อ่า เนี่ย
ไอ้ไอ้ไอ้ฝัน
นี่วะ อะไรครับ
ไอ้ต้นใหญ่ๆนี่คือลูกมันใช่ป่ะ
ไม่ใช่ค่ะนั่นต้นมะม่วงค่ะ
อะไรต้นอยู่
อันนี้มะม่วงเหรอ
ค่ะ
อันนี้มะม่วงป่านะ
อ๋อเหรอ
มะม่วงสมัยก่อนน่ะ
โอ้ยนี่มันกี่อายุคนแล้วเนี่ย
อ่าอันนี้ต้นแบบกี่พันเป็นพันเป็นร้อยปีก็พันปีแล้วหมูนะมะม่วง อันนี้เป็นต้นนี่
อันนี้มันท้องต้นอย่างก็เนี่ยมันจะต้นยางเนอะต้นอะไรอย่างก็ ต้นกอต้นเกี้ยอย่างงูตรงไม้กอไม้กออยู่ที่ในป่าน่ะบ้านในบ้านภาคเหมือนเขา
ต้นหมาก ต้นเกี้ยอ่ะอ่า อืม
มันใช่ต้นยางนะถ้าต้นยางใบจะเป็นเหมือนยางสาวนักเลยไอ้ขวัญนักละออนสาวๆ
กะ นี่ลูกไอ้มาเหมือนกันกะไอ้มีสามคนนั่นนะ
ให้ปิ๊กไปเป็นละออนมั้ง
นี่ได
โอ้จะมีเวลาหน่อยกะ นี่เท่าแล้วไข่กระเป๋า
เอา ตัวนั้นเลือกนัก
แกอยู่ที่ไหน
ถ้ามองอีนี่นะจะมองมองสกเอ็ล่ะ
อืม ผมบอกเนาะเนยเหรอเนาะบอกเนยเหรอนะ
เออ
เมื่อกี้ก็มาอยู่ไปจังใหม่
เอาไม่ไปไหน
เดี๋ยวกันปิดก่อนเดี๋ยวได้เล่าก่อน
อ๋อน้องเนยไปอยู่ เราคน เราคนว่า
เอาขอนเปิ่นไปเลยเดี๋ยวกัน
จะไปตาตั้งแล้ว
นี่เรามาถึงบ้านหอกควาย โฮมสเตย์ บ้านนอกหอก อันนี้จะมีโซน
มีเฟรนช์ฟรายป่ะ
มี
เฟรนช์ฟรายก็ไม่มี
เอ่อ
มีขนมอะไรบ้างไม่รู้
ไม่มีค่ะ
<laughs> ตอนนี้ตอนนี้ไฟดับ
ไฟดับ
<laughs> ตอนนี้ไฟดับ คือเป็นเรื่องปกตินะครับของบ้านเมืองคองนะครับ อ่าเรื่องไฟดับนี่เป็นเรื่องปกติเลย
หลายเครื่อง
อ่า ตอนนี้มาถ่ายรูปก่อน เพราะตอนนี้ ไฟดับทำอะไรไม่ได้เพราะ พาพี่ตุ้ยนอกคอกมานะครับ
รีวิวบ้ากระสุน
เพราะว่าเขาจะมา เขามาหาเมียน้อยตรงนี้ไม่รู้นะครับ น่ะ
ถุย
อ๋ออันนี้เขามาพักนี่แล้ว โอเคครับ
ใช่ เลย
สวัสดีค่ะ
โดนใจฉันเลย
นี่นะครับอันนี้จะเป็นโซน A โซน A ที่พัก อ่าที่มาพักตอนนั้น ขอบคุณจะมีอยู่สองด้านนะครับด้านมีด้านบน กับด้านล่าง อ่านี่นะครับตอนนี้เราก็จะขึ้นมาแล้ว อันนี้จะเป็นโซนแรกคือโซน A นะครับ อ่า ด้านนอกจะเป็นผิวไม้แบบนี้นะครับ อ่า แต่ดูด้านในนี่จะว้าวเลย อ่า จะมีเตียง จะมีฟูกนอนให้อยู่สามฟูกนะครับ อ่า ขนาดหกฟุต ก็สามารถนอนได้อยู่ประมาณ หก หกคนนะครับ ว้าว นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิว นะฮะ นี่ที่มาถ่ายกันเยอะๆเนี่ยนะครับ จะเป็นวิวตรงนี้ ครับ นี่ก็จะเห็น ด้านหลังนะครับ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่น มี อันนี้ให้นะครับ อ่า อ่า มีห้องน้ำ มีฝักบัว นะครับ ด้านนอกอาจจะดูธรรมดาแต่ด้านในนี่ สวยนะครับ อากาศดี อันนี้ก็จะเป็น โซน โซน B นะครับ โซน B ก็จะมีจุด จุดถ่ายรูปหลายที่ อ่า แล้วแต่นะฮะ ราคาห้องพัก ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นพวก คู่รักใหม่ๆเขามาถ่ายกันนะครับ น่าก็จะเป็นโซนเนี้ยคู่รักใหม่อยู่ น่ะนี่ครับ